ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกัน 4 คู่นะครับ 2 คู่แรกเป็นทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบน็อกเอาท์นะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของเบนฟิก้านะครับเจอกับลิเวอร์พูลคู่ 2 เป็นแมนซิตี้ครับเปิดบ้านรับตราหมีอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับอีก 2 คู่ไปกันทางด้านของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับทีมบ๊วยนะครับ เปิดบ้านรับกำเยือนของทีมที่จะลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกอย่างลูตันทาวน์นะครับ อีกคู่หนึ่งครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ QPR นะครับสนุกกันทั้งหมด 4 คู่นะครับวันนี้นะครับไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลผู้มาเยือนนะครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งเลยนะครับกับเบนฟิก้า คู่ที่ 2 เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเป็นทางด้านของแมนซิตี้ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ก็มีประเด็นกันอยู่ครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็ผ่านทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนนะครับผม คู่ที่ 3ครับไปกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับลูตันทาวน์ผู้มาเยือนเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับ กับทีมบ๊วยอย่างปีเตอร์โบโรนะครับและก็คู่สุดท้ายครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านมาแล้วก็ เปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับกับ QPR หรือ Queen's Park Rangers นะครับผมวันนี้ 4 คู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนครับ เบนฟิก้าครับเปิดบ้านรับการเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้เตะกันที่บ้านเบนฟิก้านะครับตี 2ตรงนะครับตามเวลาประเทศไทย อุณหภูมิวันนี้นะครับที่ลิสบอนนะครับอุณหภูมิ 9 องศานะครับ เมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมา 4 ครั้งนะครับในปี 2010 กับ 2006 นะครับปี 2010 เนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะในบ้านนะครับ4-1 ในนัดแรกเนี่ยที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของเบนฟิก้าชนะในบ้านเลยนะครับ2-1 ก่อนหน้านั้นเนี่ยปี 2006 เนี่ยเป็นเบนฟิก้านะครับ เซอร์ไพรส์นะครับทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยทั้งไปและกลับเนี่ยเบนฟิก้าชนะได้ 1-0 แล้วก็ 2-0 นะครับเรียกนะว่าเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบนะครับในปีนั้น วันนี้ที่ การเดินทางนะครับจากลิเวอร์พูลนะครับเมอร์ซีไซด์มาที่ลิสบอนวันนี้ 1,700 กิโลเมตรถ้วนๆเลยนะครับ ผลงาน 6 นัดหลังที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ เบนฟิก้าเพิ่งสะดุดแพ้บราก้ามา3-2นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเอสโตริลมา 2-1 ในบ้านนะครับชนะแจ็คมา 1-0 เสมอกับวิเซล่านะครับ1-1ชนะโปติโมเนนเซ่นะครับ2-1ชนะวิกตอเรียกิมมาไร 3-0 นะครับผมแต่นัดล่าสุดได้แพ้นะครับ6นัดหลังชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างครับ 6 นัดหลังชนะ 5 นัดแพ้อยู่ 1 นัดนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะวัตฟอร์ดไป 2-0 ครับ ก่อนหน้านั้นชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ใน FA ครับ1-0 ชนะอาร์เซนอล 2-0 ชนะไบรตัน 2-0 นะครับ แพ้อินเตอร์มิลาน 1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ1-0 เกมเยือน 3 นัดหลังเนี่ยชนะรวดนะครับไม่เสียประตูเลยนะครับ 4 นัดหลังเนี่ยก็ไม่เสียประตูเช่นกันนะครับ ชนะรวดนะครับผมลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากๆนะครับช่วงนี้ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านทางด้านของเบนฟิก้านะครับ แพ้อยู่ 1 นัดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ครับ แต่นัดล่าสุดก็ชนะนะครับ2-1 กับเอสโตริล ก่อนหน้านั้นเสมอกับวิเซล่าครับ 1-1 ชนะวิกตอเรียกิมาไร 3-0 เสมอกับอาแจ็คครับ 2-2 ชนะซานตาคาร่านะครับ2-1 แล้วก็แพ้ให้กับกิลวิเซนเต้นะครับ2-1 นะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ 6 นัดหลังเกมเยือนนะครับไม่เสียประตูเลยนะครับ ชนะถึง 5 นัดนะครับเสมอ 1 นัด เก็บคลีนชีทได้ถึง 5 นัดจาก 6 นัดนะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มสุดยอดมากนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนัดล่าสุดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็น 1-0 ชนะอาร์เซนอล 2-0 ครับชนะไบรตัน 2-0 เสมอเชลซี 0-0 นะครับชนะอินเตอร์มิลาน2-0 ชนะเบอร์ลี่นะครับ1-0 โอ้โหเรียกกันได้ว่ากองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยโคตรเหนียวนะครับไม่เสียประตูเลยนะครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมา คะแนนเรตติ้งวันนี้ครับความยากอยู่ที่เบนฟิก้า 4 คะแนนครับลิเวอร์พูล 3 คะแนนนะครับนัดหน้าเบนฟิก้าเจอ เบเลเนเซ่นะครับความยากอยู่ที่ 2 คะแนนลิเวอร์พูลไปเยือนทางด้านของแมนซิตี้นะครับความยากอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับเพราะว่าเป็นนัดตัดสินชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียวนะครับนัดนั้นนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยขนกันครบเลยนะครับไปดู ผัง 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับ ทางด้านของเบนฟิก้าก่อนนะครับ เบนฟิก้าวันนี้มาใน รูปแบบ 4-4-2 นะครับ ยืนหลัง 4 ครับกลาง 4 นะครับแล้วก็ใช้คู่นะครับผม ทางด้านผู้รักษาประตูครับเป็น ราชิดิมอสนะครับ กองหลัง 4 ตัวนะครับคู่กลางเนี่ยเป็นเวนตองเก้นกับโอตาเมนดี้นะครับ ชื่อคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ซ้ายเป็น กิมาโดนะครับทางขวาเป็นกิเบโตนะครับ กองกลางเนี่ยครับคู่กลางเป็น เวกนะครับยืนคู่กับมาริโอ ทางด้านขวาครับทำเกมริมเส้นด้านขวาเป็นซินวานะครับทางด้านซ้ายเป็นเอเวอร์ตันคู่หน้าเป็น ยาเรมชุกนะครับกับนูเนสนะครับยาเรมชุกนี่ก็ตัวแสบของ เบนฟิก้านะครับที่จะส่งผลกับลิเวอร์พูลนะครับผม เรียกเลยว่าค่อนข้างเต็มทีมครับทางด้านของเบนฟิก้าทางด้านของลิเวอร์พูลครับมาในรูปแบบ 4-3-3 ครับยืนเป็นแบบ false nine นะครับ ผู้รักษาประตูอลิสันนะครับคู่กลางเป็นฟานไดยืนคู่กับมาติปนะครับด้านขวาเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับด้านซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ กลาง3ตัวครับ ฟาบินโยนะครับ ทางด้านขวาเป็นแฮนเดอร์สันนะครับทางด้านซ้ายเป็นเตโกซินวานะครับ หน้า3ตัวเป็นดีอาร์สนะครับมาเน่แล้วก็ซาร่านะครับผมเรียกกันได้ว่าวันนี้เกมรุกค่อนข้างจะแน่นนะครับนี้นะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ครับที่ดูไว้นะครับทางด้านของเราร้อยหลามองไว้ว่านะครับราคาเนี่ยค่อนข้างโหดมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในนัดแรกแบบนี้ ความพร้อมเนี่ยดีกว่านะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเบนฟิก้าฟอร์มหลุดมานะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับทางด้านของลิเวอร์พูล แต่มีนัดที่เจอกันในปี 2006 นะครับอาจจะไม่เกี่ยวแต่สถิติเนี่ย เบนฟิก้าเจอลิเวอร์พูลยิงได้ทุกนัดนะครับผมน่าสนใจมากครับในนัดนี้ เป็นเกมเยือนของลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่ต่อถึงลูกครึ่งนะครับ เหล่าระหลาก็ยังเชื่อว่าเบนฟิก้าน่าจะยันไหวนะครับแล้วก็เก็บ แต้มหรือเก็บเสมอในนัดแรกเนี่ยน่าจะมีลุ้นอยู่นะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องกดดันให้ชนะให้ได้นะครับก่อนที่จะกลับไปเล่นในรังแอนฟิลด์ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่เบนฟิก้านะครับ ราคาลูกครึ่งครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับยังอยู่กันในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดที่เพิ่งจะเอาชนะเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับเข้ารอบมาแล้วก็จับฉลากมาเจอ แมนซิตี้ต่อนะครับก็ยังต้องเดินทางมายังแมนเชสเตอร์อยู่นะครับทางด้านของตราหมีวันนี้ที่อีติฮัดสเตเดียมนะครับอุณหภูมิ 10 องศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยครับเตะเวลาตี 2เช่นเดียวกันนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับทางด้านทั้งสองทีมนะครับ ทางด้านของการเดินทางก็จากมาดริดนะครับเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ 1,455 กิโลเมตรครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเพิ่งชนะทางด้านของเบิร์นลี่มานะครับ 2-0 ชนะซาอุแฮมป์ตัน 4-1 ครับเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 นะครับเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนครับ 0-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับชนะแมนยูมา 4-1 นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของปีเตอร์โบโรมา 2-0 ครับทางด้านของตราหมีบ้างครับ 6 นัดหลังยังไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะรวดถึง 6 นัดนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะอาราเบสมา 4-1 นะครับชนะราโยเบจกาโนมา 1-0 นะครับชนะแมนยู 1-0 ชนะคาดิส 2-1 นะครับ ชนะเรอัลเบติส 3-1 ครับชนะทางด้านของเซลตาบิโก้มา2-0 เรียกได้ว่าทีมเวิร์กเนี่ยสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับทางด้านของตราหมีในช่วงนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับ ทั้งกองหน้ากองกลางนะครับเรียกกันว่าคมกริบนะครับช่วงนี้นะครับ ทางด้านของแมนซิตี้ครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยครับ ชนะถึง 4 นัดนะครับเสมอ 1 นัดยังมีแพ้ 1 นัดอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ 0-0 ก่อนหน้านั้นชนะแมนยู 4-1 ครับแพ้สเปอร์ 3-2 ชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ 2-0 ชนะฟูลแลม 4-1 ชนะเชลซี 1-0 นะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ 6 นัดหลังเกมเยือนนะครับชนะ 4 นัดแพ้ 2 นัดนะครับก็ยังมีสะดุดให้เห็นนะครับในฐานะเกมเยือนนะครับล่าสุดเพิ่งชนะทางด้านของราโยบายากาโนมานะครับ 1-0 ชนะแมนยู 1-0 นะครับ ชนะเรอัลเบติส 3-1 ชนะโอซาซูน่า 3-0 นะครับแล้วก็แพ้เนี่ยแพ้บาร์เซโลนา 4-2 แพ้เรอัลโซซิแดด 2-0 นะครับ ผลงาน 4 นัดหลังฟอร์มหรูเลยนะครับทางด้านลูกทีมของ มานี่นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของ แมนซิตี้ครับ อยู่ที่ 3 คะแนนครับแอตเลติโกมาดริดเกมเยือนแมนซิตี้แบบนี้อยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับทางด้านของคู่นี้นะครับแอตเลติโกมาดริดครับยืนกันในแบบรูปแบบ 4-4-2 นะครับ ผู้รักษาประตูโอบลักครับ คู่กลางกองหลังเนี่ยเซนเตอร์เป็นฟิลิเป้ยืนคู่กับซาวิกทางด้านซ้ายเป็น เลนินโดนะครับทางด้านขวาเป็น อาซาโก้นะครับคู่กลางนะครับกองกลางเนี่ยเป็นโกเก้นะครับกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับยืนคู่กับคอนด็อกเบียนะครับทางด้านซ้ายเป็นคาราสโก้ทางด้านขวาเป็นยอเรนเต้นะครับคู่หน้าเนี่ยเป็นซัวเรสนะครับกลับมาเยือน สนามแอนฟิลด์วันนี้จะเป็นยังไงครับน่าสนใจมากครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับยืนคู่กับโซเรสก็จะเป็นเจ้า ฟิลิกนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่ามีประเด็นแน่นอนครับทางด้านของซัวเรสกันในวันนี้นะครับต้องจับตาดูกันแบบ ใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของ แมนซิตี้ครับเจ้าบ้านนะครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับวันนี้เกาะอังกฤษเนี่ยใช้รูปแบบ 4-3-3 ยืนแบบ false nine กันทั้ง2ทีมนะครับของอังกฤษนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอนเดอร์สันครับคู่กลางเนี่ยเป็นลาปอสยืนคู่กับสโตนนะครับทางด้านขวาเป็นคันเซโลนะครับทางด้านซ้ายเป็น ซินเชนโกนะครับ3ตัวกลางครับเป็นโรดี้ซินบาแล้วก็ทางด้านของเดอะบรอยนะครับหน้าเนี่ยใช้3ตัวนะครับเป็นแบบ false nine เช่นกันกับลิเวอร์พูลนะครับ ด้านซ้ายเป็นแจ็คกรีลิชนะครับ ด้านขวาเป็นมาเลสแล้วก็มีโฟเดนนะครับยืน ทางด้านหน้านะครับผมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ น่าจับตามองมากครับ รูปแบบของทั้งคู่นะครับ เรียกกันว่าเบนฟิก้าก็ยืน 4-2 4-4-2 กับลิเวอร์พูลนะครับ แมนซิตี้ ก็ยืนเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่ยืน 4-4-2 เช่นเดียวกันนะครับน่าสนใจมากนะครับรูปแบบแผนการเล่นวันนี้นะครับ การเล่นแบบ false nine แล้วก็มาเจอแพ็กเกมแบบ 4-4-2 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามดูกันนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านเนี่ยราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ค่อนข้างเยอะเช่นกันครับจากฟอร์มของตราหมีวันนี้เนี่ย ฟอร์มดีมากนะครับทางด้านของตราหมีช่วงนี้นะครับ แต่การ High Pressing ของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมาดูครับ ตราหมีก็วิ่งไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับน่าจะออกมาทางด้านการสูสีมากกว่าแต่ราคาเนี่ย ทีมจากเกาะอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะต่อเยอะมากนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลายังให้ไปที่รองแอตเลติโกมาดริดนะครับเชื่อว่าฟอร์มดีขณะนี้นะครับความมั่นใจขณะนี้เนี่ย เทไปทางด้านแอตเลติโกมาดริดน่าจะดีกว่านะครับให้รองที่แอตเลติโกมาดริดนะครับลูกควบลูกครึ่งครับผม ไปต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของปีเตอร์โบโรครับเปิดบ้านรับการเยือนของลูตันทาวน์นะครับที่เวสตันโฮมสเตเดียมอุณหภูมิ 8 องศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้านะครับคู่นี้เนี่ยเตะกันตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ คู่นี้เจอกันมา 6 ครั้งหลังเนี่ยครับเป็นทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับเซอร์ไพรส์ครับชนะได้ถึง 3 นัดเสมอกัน 1 นัดนะครับลูตันชนะได้เพียง 2 นัดนะครับแต่ 2 นัดที่ชนะเนี่ยเป็น 2 นัดล่าสุดในบ้านของลูตันนะครับ ชนะ 3-0 แล้วก็ 4-0 นะครับก่อนหน้านั้นปีเตอร์โบโรปี 2018 เนี่ยชนะไป 2-1 ปี 2018 เจอกัน 3 ครั้งนะครับปีเตอร์โบโรชนะ 3-1 แล้วก็เสมอ 0-0 ในบ้านของลูตันนะครับปี 2015 ก็ยังเป็นปีเตอร์โบโรนะครับใน FA คัพเนี่ยชนะไป 2-0 ครับการเดินทางวันนี้นะครับจากลูตันมาที่สนามแห่งนี้เนี่ย77 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็นั่งรถบัสกันมานิดหน่อยนะครับ อัปเดตตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับทางด้านของลูตันนะครับอยู่อันดับที่4ครับ39นัด64คะแนนประตูได้เสียมีอยู่14ลูกนะครับถ้านัดนี้ชนะดีดขึ้นไปอยู่เหนือฮัดเดนฟิลด์นะครับแทนที่ฮัดเดนฟิลด์ที่อันดับ3นะครับลุ้นที่จะเพลย์ออฟนะครับ อันดับ3ก็จะเจออันดับ6นะครับอันดับ4ก็เจออันดับ5นะครับ ถ้าอยู่อันดับ3ก็ยังงานจะเบาขึ้นมานิดนึงนะครับ อีก2ทีม ที่ลุ้นกันนะครับก็เป็นทางด้านของ Middlesbrough Blackburn นะครับแล้วก็ทางด้านของ Huddersfield นะครับที่อยู่เหนือลูตันนะครับ เหลืออีกไม่กี่นัดแล้วนะครับทางด้านของ แชมเปี้ยนชิพนะครับ ทางด้านของปีเตอร์บอโร่นะครับตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับ ขอโทษทีครับยังไม่ตกชั้นนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับเรียกนะว่า โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับอยู่บ๊วยนะครับ39นัดมี26คะแนนนะครับประตูได้เสียเนี่ยลบถึง48ลูกนะครับเสียเนี่ยถึง80ลูกแล้วนะครับเสียเยอะมากนะครับอีกทีมหนึ่งที่เสียเยอะก็คือบริสตอลซิตี้นะครับกับทางด้านของเรดดิ้งนะครับเสียมากกว่า70ลูกแล้วนะครับทางด้านของปีเตอร์โบโรเนี่ยเสียถึง80ลูกแล้วนะครับ39นัดนะครับมี26คะแนนอยู่อันดับบ๊วยนะครับ24เลยนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ บ๊วยจะติดคอลูตันหรือไม่นะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับปีเตอร์โบโรเพิ่งแพ้ให้กับมิดเดิลสโบรมานะครับ 4-0 ชนะ QPR มา 3-1 แพ้สวอนซี 3-2 ครับเสมอสโต๊ก 2-2 ในบ้านนะครับเสมอกับบอร์นมัธ1-1แล้วก็แพ้ให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ครับ3-0ทางด้านของลูตันนะครับ6นัดหลังก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นฟอร์มสำหรับทีมที่จะลุ้นเลื่อนชั้นนะครับ6นัดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้2เลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับมิลวอลนะครับ2-2เกมเยือนไปเยือนฮัลซิตี้ชนะมา 3-1 ครับชนะเปรสตันนอตเอ็นมา 4-0 แพ้ QPR 2-1 นะครับชนะทางด้านของโคเวนทรีนะครับ 1-0 แพ้มิดเดิลสโบร2-1นะครับ ผลงานนะครับเฉพาะเกมในบ้านของปีเตอร์โบโรนะครับ6นัดหลังเก็บได้เพียง2คะแนนเท่านั้นนะครับแพ้ถึง4นัดนะครับล่าสุดก็แพ้ให้กับมิดเดิลสโบรมา 4-0 นะครับ แพ้สวอนซี 3-2 ครับเสมอกับสโต๊กซิตี้ 2-2 แพ้แมนซิตี้ครับใน FA คัพนะครับ 2-0 แพ้ฮัลซิตี้ 3-0 แล้วก็เสมอกับเรดดิ้งครับ0-0ทางด้านของลูตันนะครับนับเฉพาะเกมเยือนฟอร์มค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นเกมเยือนเนี่ยชนะถึง4นัดนะครับ แพ้2นัดนะครับล่าสุดเนี่ยชนะฮัลซิตี้ 3-1 ชนะโคเวนทรีซิตี้นะครับ 1-0 แพ้มิดเดิลสโบร 2-1 ชนะสโต๊กซิตี้ 2-1 แพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ3-0 แล้วก็ชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดใน FA ครับ3-0นะครับ คะแนนความยากง่ายวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยยากแน่นอนครับทีมบ๊วยเจอทีมลุ้นขึ้นเลื่อนชั้นเนี่ยครับเพลย์ออฟอยู่ที่ 4 คะแนนครับปีเตอร์โบโรนัดหน้าปีเตอร์โบโรไปเยือนทางด้านของบริสตอลซิตี้ลูตันทาววันนี้ครับเจอบ๊วยก็ 1 คะแนนครับนัดหน้าเป็นงานยากครับที่จะลุ้นพื้นที่ เพลย์ออฟกับฮัดเดอร์ฟิลด์โดยตรงนะครับทีมที่อยู่เหนือ พวกเขานะครับแล้วก็ถ้านัดนี้ชนะ ลูตันก็จะขยับขึ้นไปแทนที่นะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเต็มทีมนะครับผู้เล่นของลูตันเนี่ยก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่หลายคนนะครับราคาเลยออกมาที่ลูตันทาวน์นะครับเปิดราคามาที่ราคาปอปอเท่านั้นเองนะครับกับปีเตอร์บอโรแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับทีมที่จะลุ้นเลื่อนชั้นกับทีมที่ไม่มีใจแล้วเนี่ยทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นเนี่ยน่าจะมีกำลังใจมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ลูตันนะครับราคาปอปอครับผม ไปปิดกันที่แชมเปี้ยนชิพคู่สุดท้ายกันนะครับ ดาบคู่อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ QPR นะครับ Queen's Park Rangers คู่นี้เตะกันตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันกับปีเตอร์บอโรกับลูตันนะครับ ที่บาร์มอร์เลนนะครับอุณหภูมิ 9 องศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเช่นกันนะครับอากาศดีเลยนะครับคู่นี้เจอมา 6 ครั้งหลังเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับ QPR ชนะได้ 2 ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ในบ้านนะครับชนะได้นะครับ1-0 ในปี 2019 ปี 2018 ครับที่เจอกันเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาเยือนแล้วก็ชนะไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไป 2-1 เช่นกัน ปี 2017 เป็น QPR ชนะได้ 1-0 นะครับในบ้านของ QPR ในแชมเปี้ยนชิพนะครับใน FA ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้3-0 ปี 2011 QPR ชนะไป 3-0 ในบ้านนะครับผมการเดินทางวันนี้จากลอนดอนมาที่เชฟฟิลด์นะครับ224 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดินทางกันนิดหน่อยนะครับคู่นี้อันดับเบียดกันเลยนะครับแล้วก็มีลุ้นพื้นที่ที่จะเพลย์ออฟด้วยนะครับสำคัญมากครับ39 นัดสำหรับ เชฟฟิลด์แล้วก็ QPR เท่ากันนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 8 นะครับ39 นัด 61 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 11 ลูกทางด้านของ QPR 39 นัด 59 คะแนนนะครับประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกนะครับมีลุ้นกันหลายทีมเลยนะครับที่จะเพลย์ออฟกันในปีนี้นะครับเรียกได้ว่าใครพลาดเนี่ยหลุดวงโคจรแน่นอนนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพิ่งสะดุดแพ้สโต๊กซิตี้มาครับ 1-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะบาร์นสลีย์ 2-0 เสมอกับแบล็กพูล 0-0 นะครับแพ้โคเวนทรีซิตี้ 4-1 ครับแพ้ ชนะทางด้านของมิดเดิลสโบรนะครับ4-1 เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-1 ครับทางด้านของ QPR ฟอร์มย่ำแย่มาหลายนัดแล้วนะครับ3นัดหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับแพ้ฟูลแลม 2-0 แพ้ปีเตอร์โบโร 3-1 นะครับ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 ชนะลูตันนัดเดียวที่ชนะ 6 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยครับ2-1 แพ้ให้กับคาร์ดิฟ 2-1 ครับแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ 1-0 นะครับค่อนข้างจะฟอร์มบูบี้เท่า ไปหน่อยนะครับทางด้านของ QPR ทางด้านของเชฟฟิลด์ในบ้านเนี่ยฟอร์มดุมากนะครับ6นัดหลังยังไม่แพ้ ชนะถึง4นัดครับเสมอ2นัดนะครับยังไม่มีการแพ้เลยนะครับล่าสุดชนะบาร์นสลีย์มา 2-0 ครับชนะมิดเดิลสโบร 4-1 เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-1 ครับชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 1-0 ชนะสวอนซี 4-0 เสมอฮัลซิตี้ 0-0 นะครับทางด้านของ QPR บ้างครับ แพ้มา 5 นัดนะครับเพิ่งชนะนัดก่อนหน้านั้นที่ทางด้านของ QPR ล่าสุดเนี่ยที่แพ้ให้กับ Nottingham Forest มา 3-1 นัดก่อนหน้านั้นชนะลูตันได้เลยนะครับ2-1 แพ้ทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 1-0 ครับแพ้มิวอล 2-0 แพ้บาร์นสลีย์ 1-0 นะครับแพ้ปีเตอร์โบโร 2-0 6 นัดเนี่ยยิงได้แค่ 3 ลูกนะครับทางด้านของ QPR ที่เหลือเนี่ย เรียกได้ว่าแพ้เกมศูนย์เลยนะครับก่อนหน้าที่จะชนะลูตันทาวน์นะครับผม เรตติ้งวันนี้ครับความยากอยู่ที่ QPR แน่นอนครับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ ที่ 1 คะแนน QPR อยู่ที่ 4 คะแนนนะครับผมเรียก กันได้ว่าช่วงนี้เนี่ย ฟอร์มหลุดนะครับทางด้านของ QPR ผู้เล่นทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยก็ฟอร์มดีแล้วก็วันนี้ครบทีมกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะผ่าน QPR ได้ไม่ยากนะครับ อาจจะเป็นสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ย น่าจะดุเดือดกันตลอดนะครับ คู่นี้ต่อที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับครึ่งลูกครับผม ครบจบทั้ง4คู่เลยนะครับวันนี้นะครับก็ไปทวนอีกทีนึงนะครับ คู่แรกครับ ทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับราคาเนี่ยเริ่มขยับแล้วนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ เปิดราคานะครับไหลค่อนข้างจะสวิงนะครับ ลูกเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับทางด้านของแมนซิตี้ขยับไปที่ลูกครึ่งแล้วนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมครับให้รองที่เบนฟิก้านะครับลูก ครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับทางด้านของคู่ที่2ครับรองที่แอตเลติโกมาดริดนะครับนัดแรกแบบนี้ไม่มีใครประมาทใครแน่นอนครับ รองที่ลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับผม ไปกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ลูตันนะครับให้ต่อที่ลูตันทาวน์นะครับราคาปปหรือราคา ครึ่งลูกน่าจะผ่านได้ครับแล้วก็ต่อที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้ครับผมครบจบทั้ง4คู่วันนี้นะครับ ก็เหล่าร้อยหลาก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งได้ใหม่ครับการวิเคราะห์แน่นๆจัดเต็มแบบนี้ครับชี้ไปเน้นๆแบบนี้กับเหล่าร้อยหลาครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ